เศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่โลก ช่วยผ่อนโศกทุกข์หายคลายปัญหา เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาขององค์พ่อหลวงภูมิพล เศรษฐกิจพอเพียงหรือ Sufficiency Economy เป็นศาสตร์ใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงคิดค้น ทดลอง จนกระทั่งตกผลึกครับ แล้วเริ่มประกาศพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ต่อประชาชนครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2517 ครับ เศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นกรอบแนวคิด ซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ครับ รวมทั้งการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป จนเกิดความยั่งยืน คำว่าพอเพียงคือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง โดยตั้งอยู่บนหลัก 3 ประการด้วยกันครับ คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี อธิบายได้ดังต่อไปนี้ครับ ความพอประมาณคือการดำรงชีวิตให้เหมาะสม ซึ่งเราควรจะมีความพอประมาณทั้งการหารายได้ และความพอประมาณในการใช้จ่ายครับ ความพอประมาณในการหารายได้คืออะไร ก็คือการทำงานหารายได้ด้วยช่องทางที่สุจริต ทำงานให้เต็มความสามารถ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ส่วนความพอประมาณในรายจ่าย หมายถึงอะไรครับ ก็หมายความว่าการใช้จ่ายให้เหมาะสมกับฐานะและความเป็นอยู่ของตนเองครับ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือใช้จ่ายจนเกินตัว และในขณะเดียวกันครับ ก็ใช้จ่ายในการดูแลตนเองและครอบครัวให้เกิดความเหมาะสม ไม่อยู่อย่างยากลำบากและฝืดเคืองจนเกินไปครับ ประการที่2ครับ ความมีเหตุผลคืออะไร ไม่ว่าจะกระทำธุรกิจหรือจะดำรงชีวิตประจำวัน เราจำเป็นต้องมีการตัดสินใจตลอดเวลาครับ ซึ่งการตัดสินใจที่ดีควรจะตั้งมั่นอยู่บนฐานของการไตร่ตรองถึงเหตุผล รวมทั้งคำนึงถึงผลที่อาจจะตามมาด้วยครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอย่างรอบคอบ ไม่ใช่การตัดสินใจตามอารมณ์ครับ หรือจากสิ่งที่คนอื่นบอกมาโดยปราศจากการวิเคราะห์นะครับ ประการที่3ครับ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีคืออะไรครับ คือการเตรียมตัวให้พร้อม รับกับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคต การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง 3 ข้อนั้นจำเป็นต้องมีอีก 2 เงื่อนไขครับ คือเงื่อนไขด้านความรู้และคุณธรรม เราเรียกหลักการนี้ว่าหลัก 2 เงื่อนไข จะเห็นได้ว่า แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทครับ โดยการใช้ความรู้และคุณธรรม เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้ และเผื่อแผ่ไปถึงสังคมของเราด้วยครับ ซึ่งเราสามารถนำหลักปฏิบัตินี้ ไปใช้ทั้งในชีวิตการทำงาน และการดำรงชีวิตประจำวันได้ครับ ผมจะสรุปหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เราจำกันง่ายๆ ก็คือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะครับ